สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่า ไฟล์ยกเลิกนะคะ หรือว่าเที่ยวบินเนาะ เที่ยวบินค่อยยกเลิกค่อยมีบินใหม่พรุ่งนี้นะคะ Today so we gonna walk for exercise. เบื่อนะคะอยู่บ้าน นอนหลับไปแล้วตื่นหนึ่ง นี่ พามาเดินเล่นนะคะ รู้ไหมฉันมาเดินที่ไหน เดินเล่นป่าเห็ดจ้า เธอมาเดินเล่นป่าเห็ด แล้วก็เจอนี้ เห็นไหม
That one
มาเดินเล่นป่าเห็ดเลยนี่ ไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บนะคะ โอ้ย สวย อุ๊ย ที่รัก นี่ เห็นไหมเธอ อู้ มาเดินเล่นนะคะ หวาน ไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บ เจออีกแล้วหนึ่งดอก ทำใจอยู่ได้นี่ ดอกแข็งๆเลยค่ะ แต่ค่อยเก็บไม่ได้ ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะคะ เอาไหมพี่วิกพิก <laughs> ทำใจอยู่ โอ้ยดอกมันงามงามเธอ ทำใจ ไม่ต้องเก็บ นี่ ค่อยทำใจอยู่เนาะนี่ เห็นไหม กำลังออกก็มี แล้วก็นี่ โอ้ย
You have to pick and eat today.
If I pick, I eat today หรอ
Yeah.
But I not have plastic bag with me.
I can put in pocket here.
อยากเก็บแต่ว่าไม่ได้เอาถุงมาใส่ ค่อยภาวนาว่าให้ค่อยอย่าเจอไหม แต่ดู ดอกงามงามด้วยเธอ วันนี้มันเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าดิฉันจะมีไฟลต์บินพรุ่งนี้นะคะ นี่ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้นะคะ ห้ามเก็บ ผัวสั่งห้ามละ โอ้ย ความงามมันอดใจไม่ไหวไหมเธอ เห็นไหม นั่นอีกดอกหนึ่งดิพ่น ค่ะ เห็นไหม ป้า ป้าเธอ งามงาม ดอกสวยอ่ะ อดใจบ่ไหวเด้อค่ะ อดใจไว้แล้ว
Have to eat tonight.
Yeah. โอเค
But we can hide here and we pick up on the way down.
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเอา ไม่ได้เอาถุงมาใส่
Here, I can put inside here.
แล้วจะ No, we can come. โอ้ย โอ้ยนู่นน่ะ ข้างในนู้น
I can carry.
โอ้ยดอกงาม Want to make video. เฮ้ยเธอ เมื่อวานมา โอ้ย โอ้ย เห็นไหม เห็นไหมคะ นู่นอีก เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ นี่อีก โอ้ย นี่อีก แล้วก็นี่ค่ะ เธอ วันเดียวเธอจะมางามกระดอกกระเดี้ยแบบนี้ก็ได้เลยคะ เมื่อวานนี้ก็มาเก็บนะ อุ๊ย บ้า เมื่อวานนี้ฉันไม่ได้มานี่ ฉันเว้น1 วัน ใช่ไหมวะ กูมาทุกวัน กูจำไม่ได้ละ ว้ายดอก งาม
One more. There one and here one.
โอ้ย เขาจับวางไว้ติค่ะ นี่ เขาปลูกไว้บ่ เห็ด เธอ อดใจได้บ่น้ออดใจได้บ่น้อนุ่น นุ่นอีก นุ่นอีก เฮ้ย ผู้ใดก็มาบ่เก็บหนีจากค่อยเนี่ย หุ่นอะ หุ่นอะ แล้วก็นู่นค่ะ โอ้ย นี่อีก โอ้ย
Look there.
เห็นไหม เรียงกันซาบลาบอยู่หั่น
Small one.
โอ้ my god. โอ้ย บ่อยากอยู่นี่อีกเด้ <laughs>
Can leave this here and pick up on way down. Back. Okay.
โอเค
You remember where this place is?
Yeah. โอ้ สิเฮ็ดจั่งใด ข้อยสิกลับบ้านแล้ว มื้ออื่นมื้อฮือนี่แหม เดี๋ยวทำตากแห้งเพิ่มอ่ะ ทำตากแห้งเพิ่มก็อดหลับอดนอนอีกละ ปะ โอ๊ย ทำใจอยู่ You want to pick? You see more?
Maybe I see one more.
ข้อยเสียงดังเกินไปเมื่อกี้ ผู้บ่าวน้อยมาหาเห็ด <laughs> เก็บขึ้นไปแล้ว นางเดินลงไปเก็บป่าที่ฉันสวิตสวาดเมื่อกี้นี่แหม <laughs> ให้เขาเอาไปแกงกินนะคะ หลายหลายเธอ แต่ว่าวันนี้ทำใจอยู่ ว่าจะเก็บไปทำกินสักดอกสองดอกอยู่นะคะ อดไม่ได้แหม มันงามแหมเธอ อดใจไว้ บอกว่าอย่าเก็บ อย่าเก็บ อย่าเก็บ <laughs> Not pick, not pick. เออ ว่าแบบผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยบ่ได้เก็บ เห็นไหม ฉันจะถ่ายมาให้ดูช้าๆ นะคะ ตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็ดอกนี้ แล้วก็นู่นค่ะ แล่นลงไปพุ้นเนาะ นี่จ้า เห็นไหมคะ โอ้ย ฉันว่าบาปผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยบ่เก็บ เห็นบ่ พุ้น นั่น นี่ ขาใหญ่ๆ งามๆ ดอกนี้งามๆ เธอ โอ้ นี่อีก กำลังโผล่ กำลังโผล่แหม หรือเราจะเอาดอกอ่อนๆไปแกง นี่เราเอาฝาแฝดเขาไปกินเนาะ ดอกนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งามเด้ ค่อยเสียดายนะ ค่อยจะกลับแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอยกินเนาะ จะเอาไปไม่เยอะนะคะ เอาไปพอแกงเนาะ พอแกงกินเนาะ นี่ แล้วก็อยู่กับผัวค่อยอีก ปะ ค่อยทำใจแล้วค่อยจะไม่เก็บ ไปแค่นี้พอ หลายหลายเด้ เห็ด เหลือไว้ให้คนอื่นเขาเก็บมั่ง โอ้ย น่าจะได้ตั๋วอีก2 วันเนาะ ตั๋วอีก2 วันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวีซ่าดิฉันหมดแล้วนะคะ เราไปแกงเท่านี้แหละค่ะ พอได้กิน หอมหอม เห็ดผึ้งหวานนอร์เวย์ EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ สำหรับการเก็บเห็ดเนาะ คุณอะโอ้ย ก็อยากมองเข้าไปในป่าค่ะ ค่อยสิคิดฮอด ค่อยสิคิดฮอดป่าเห็ด เธอบ้านเขาอุดมสมบูรณ์แห่ง เอาไปแกงกินแค่นี้พอ คลิปนี้ก็ค่อยก็ลาไปเท่านี้ละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะทุกคน นี่ สิไปได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้ ป่านี่ เห็นไหม ป่าธรรมชาติสวยๆงามๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ กลับบ้านไปไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลาไปด้วยเห็ดนะคะ นี่ค่ะ บายบายสิ Can you show mushroom นี่ <laughs> บายบายค่ะ อันนี้คือแสงอะไรคะ สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย